เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิต มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวบนโลก ที่สามารถนำความดีและความชั่วไปในภพหน้า และความดีนั้นยังถูกจารึกไว้ในภพนี้ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ระลึกถึง สัตว์ร่วมโลกอื่นๆไม่มีสติสัมปชัญญะ การกระทำของมันเป็นไปตามสัญชาตญาณ สุขหรือทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความรู้สึกที่เกิดจากการชดใช้กรรม และเมื่อมีชีวิตก็ไม่ได้สร้างกรรมใหม่อะไรมากมาย ไม่มีอะไรค้างคาอยู่บนโลก เพราะส่วนใหญ่การกระทำของสัตว์เหล่านี้ปราศจากเจตนา มนุษย์มีความคิด แม้ว่าความรู้สึก เวทนา ตัณหาทั้งหลาย เป็นผลมาจากแรงขับที่ซ่อนอยู่ในภวังคจิตและพันธุกรรม แต่ธรรมชาติได้มอบสติและความคิดให้มนุษย์เป็นอาวุธที่ใช้ควบคุมความรู้สึกเหล่านั้น เราฝืนความรู้สึกไม่ได้ แต่สามารถฝืนคิดได้